こんばんはทุกๆคนนะคะ Cloesr เอง หรือทุกคนที่ทุกคนรู้จักก็หยกเองค่ะ หลังจากนี้ก็ขอแทนตัวเองว่า Cloesr ละกันเนาะเพื่อความ ดูดี <laughs> สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มีคลิปแบบมาชี้แจงอะไรเล็กๆน้อยๆหลังจากที่แบบโอ้ยเนอร์ <laughs> หลังจากที่ Close หายไปจากช่องทาง YouTube นานมาก ถ้าไปขึ้นฟีดใครก็เออกวนเข้ามาฟัง Close บ่นเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทุกคนเลย ทั้งผู้ติดตามและทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cloesr นะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่จะเอาไว้ทำแอนิเมชันเล่าเรื่อง แล้วก็ เอ่ออะไรที่แบบเป็นแอนิเมชันนั่นแหละค่ะ <laughs> ส่วนตอนนี้ Close มีช่องเอ่อสำรองแล้วก็ช่อง Vlog เอ่อแบบ feel lifestyle ของ Close Close ก็จะไปอัพในอีกช่องหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะแยกกันเนาะ ก็สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าในช่อง Close ในคลิปมันหายไปหลายๆส่วน เพราะว่า Close ทำเปิดไปไม่เป็นสาธารณะนะคะ เพราะว่า Close จะปรับเปลี่ยนช่อง เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ แนวทางของช่องให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ อืม ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ หลงเข้ามาดูแล้วก็ยังติดตามกันอยู่ ถึงโค้ชจะไม่อัพคลิปเลยแล้วก็หายไปเลยจาก YouTube ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ก็จริงๆวันนี้มีประมาณนี้ค่ะ จะมาขายของเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ แล้วก็จะมาชี้แจง หลายๆส่วนเล็กๆน้อยๆเฉยๆไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ <laughs> โอ้ยกล้องเยอะจัง คือเขินอะเขินกล้องไม่ได้ออกไม่ได้มาออกคลิปอะไรเงี้ยนานมาก คิดถึงช่วงแบบที่ที่ทำ YouTube ช่วงแรกๆมากเลย คือที่ผ่านมาไม่ได้เข้า YouTube แบบมาจับอะไรพวกนี้เลย เพราะว่าช่วงนี้ช่วงช่วงหนึ่งอะช่วงช่วงเวลาหนึ่งก่อนหน้านั้นมีแบบเรียนแล้วก็ไปค้นหาตัวเองแล้วก็ทำแบบพวกงานเก็บ portfolio อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปิดเทอมแล้วก็เลยว่างว่างมาทำ <laughs> แล้วก็คงจะทำเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ได้ มากมายแล้วจริงจังเท่าเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็จะพยายามให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ อืมยังไงก็ขอบคุณทุกๆทุกๆคนที่เข้ามานะคะ ในคลิปนี้ไม่ยาวมากเพราะเขาต้องไปทำแอนิเมชันต่อ เดี๋ยวไว้แอนิเมชันนี้เสร็จเมื่อไหร่ก็เจอกันใน Shorts ได้นะคะโค้ชก็จะหนีมาทำ Shorts มันจะมี Shorts อันนึงที่โค้ชลองไว้เดี๋ยวโค้ชจะรี Shorts อันนั้นให้เสร็จให้ให้ให้มันดูดีกว่าเดิม ขอบคุณที่เข้ามาทุกคนนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ครั้งต่อๆไปค่ะ